สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Sawdoi Story อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้เดี๋ยวให้ดอกไม้ป่า ดอกหญ้าข้างทางนี่แหละเป็นนางเอกเปิดคลิปให้นะคะ ไม่รู้ดอกอะไรต้นหญ้าอะไร ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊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 งให้สาวดอยสตอรี่ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นี่วันนี้ไม่มีอะไรค่ะอ้อ แล้วอย่าลืมไป รับฟังข่าวสารที่ช่องขี้เมียง Channel ยอดสง่าแฟมิลี่เป็นเรื่องเป็นเล่าช่องบุญโฮมด้วยนะ ช่องเพลง แล้วก็ไปฟังไปดูคลิปข่าวการวิเคราะห์ที่ช่องชายชายแฟมิลี่ชายชาย Channel นะคะ แล้วก็อีกหลายหลายช่องไม่ว่าจะเป็นช่องลุงมงคลช่องพี่เซนซีนารินหรือช่อง อีกเยอะแยะ แต่ที่สุดก็ไปช่องลุงพลป้าแตนเนาะสาวดอยก็เว้นเว้นเว้น เดี๋ยววันนี้มาเก็บคลิป เปิดคลิปอันนี้เป็นคลิปเปิดหัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมสมุนไพรอะไรวันนี้ เดี๋ยวตามสาวดอยมาเลยค่ะ วันนี้ จะมาแนะนำ สมุนไพรอีกหนึ่งตัวนี่คือใบเป้านะคะ ใบเป้าค่ะ นี่ตามหลักภูมิปัญญาชาวบ้านบนบ้านของสาวดอยที่บ้านสาวดอยนะ บนดอยเนี่ยนะ ใบเป้าเขาใช้อะไรแก้ช้ำในค่ะ ฟกช้ำดำเขียวนะ เหมือนช้ำนอกช้ำใน ก็คือเหมือนเป็นแผลเขียวช้ำอะไรตามตัวอะไร เขาก็จะเอาใบของมันเนี่ย ก็คือเอาไปโลนไฟ เอาไปโลนไฟแล้วก็มาประกบนะ เอามาประกบ ถ้าเป็นที่ไหนเหมือนกับว่าเป็นช้ำในอ่ะ เหมือนคนบางทีไปหกล้มอะไร รถล้มหรือว่าจะเป็นแผลเป็นอะไรก็ช่าง แต่ไม่ใช่ถ้าเป็นแค่ฟกช้ำก็เอามาโปะที่ตรงที่ฟกช้ำ แต่ถ้าเป็นแผลก็ไม่ใช่ว่าไปโปะแผลซะเลยนะ มันเป็นแผลมันก็โปะไม่ได้ แต่ก็อาจจะกลับด้านเอาเนาะ เหมือนเป็นแผลด้านนี้ ก็เอาด้านนี้ก็ได้ อันนี้สมมุตินะ เหมือนบางคนช้ำในอย่างเงี้ย ช้ำใน เขาก็จะเอาใบไอเนี้ย เอาหลายๆใบนะ เอาไปลนไฟแล้วทีนี้ก็เอาให้มันนอนทับ นั่งทับ นอนทับแบบเนี้ย เหมือนที่เขาเรียกย่างไฟอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะแก้ มันจะแก้ช้ำใน มันจะช่วยได้เยอะ อันนี้มันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านบนบ้านสาวดอยเขาจะใช้กันนะคะ นี่แล้วนี่ผัก นี่ผักอันนี้กินได้นะ ไม่รู้ภาคกลางเขาเรียกผักอะไร โอ้ยบ้านสาวดอยก็เรียกยางเคดุนี่ เอามาแกง มันจะขมๆ แต่ขมไม่เยอะ อร่อย นี่ตรงนี้ก็มี แม่วันนี้ อันนี้มาคุ้มบ้านของเพื่อนบ้านมาถ่าย นี่ สมุนไพรมีเยอะแถวนี้ นี่ เห็นไหมคุณตา คุณตาเจ้าของบ้าน หูตึงนะหูแกไม่ค่อยดี แต่แกอารมณ์ดีดีแกตลก ลุงแก้วนะไม่กว่ายาบอ นะ พูดอะไรถามอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง แน่ไม่ได้ <laughs> เฮ้ยพูดอย่างหนึ่งก็ ถามอย่างหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่งนี่เป็นธรรมดา นี่ต้นอะไรเอ่ยนี่ต้น คนไทยเขาเรียกต้นอะไรนะจามจุลีจามรีต้นอะไรนะไม้สามสาไม้สามฉา ต้นมะขามก็มีตอนนี้วันนี้มาตรงที่จะลงไปในห้วยนะ เอ้ยเดินเลาะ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 ไปเรื่อยเปื่อยนะคะเลาะไปเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไร นี่มาเจอดอกหญ้าข้างทางอีกแล้วค่ะพี่น้อง เอ๊ะแต่สาวได้ว่าดอกหญ้านี่มันก็เป็นสมุนไพรนะ อ่ะ ช่วยบอกหน่อยพี่น้องเอ้ยใครรู้จักเนี่ยเต็มเลย นี่ดอกอะไรคะใครรู้จักมั่งเอ่ย ถ้าใครรู้จักก็ช่วยบอกกันด้วยนะคะสาวดอยไม่รู้จริงๆเพราะว่าแถวบ้านนี้ก็จะเรียกกันแต่ดอกหญ้าเนาะ แต่จริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างมันเป็นสมุนไพรหมด อ่ะ ช่วยดูหน่อยเนอะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะใครรู้จักใครรู้จักมั่งเอ่ยน้องวัดคนฮักศิลป์รู้จักไหมเอ่ย สวนรวมสุขด้วย อ้าวใครรู้จักช่วยมาบอกด้วยนะอุ้ยดอกสวยด้วยนะ เหมือนพดุงทองเลยเนาะ สีขาวก็มีนะต้นใบมันจะประมาณนี้แต่ดอกมันจะเป็นสีขาว ป้านี่ตรงนี้มันเป็นทางที่จะลงไปห้วยนะพอดีสาวดอยเลาะมาข้างบ้านของคุณลุงเขา ก็จะเลาะมาหาถ่ายอะไรให้เนี่ยไหมทางลงไปห้วย มอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็ไปได้ต้องข้ามห้วยแต่ถ้าน้ำนองมาเต็มห้วยก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ก็จะต้องไปอีกทางหนึ่งข้างบน นี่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  อันนี้ใบตองกงนะคะใบตองกงอันนี้ของน้าสาวปลูก อะไรเอ่ยนี่ สะเดาค่ะสะเดา มาละเด้อผักสะเดานะคะ อุ้ยเสียงไก่ใหม่ละดู ขมขมแก้มเหล้า มานี่มาเจอดอกอะไรของเพื่อนบ้านด้วยนี่ ดอกลั่นทมหรือดอกจำปา นี่ตอนนี้เลาะมาบ้าน เลาะมาบ้านป้าเปรมแล้วนะคะป้าเปรมอันนี้ต้นอะไรเอ่ยของป้าเปรม น่าจะเป็น ละมุดนะโอ้ยวันนี้แอบมาถ่ายข้างบ้าน นี่ป้าเปรมป้าเปรมสาวโสดนี่ แก้วมังกรก็มีเห็นไหมยอดมะละก็เลี่ยราดอยู่เต็มนี่ สงสัยป้าเปรมแกไม่อยู่ละ อุ้ยดูป้าเปรมดูบ้านดูบ้านป้าแกมีฝรั่งด้วยอะฝรั่งขี้นกเดี๋ยว นี่ก็ต้นมะกรูดก็มีโอ้โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะ เจ้าของบ้านไม่อยู่โอ้ยนี่ผักปูลิน เนี่ยเห็นไหมใบชะพูก็มีเจ้าค่ะเอ้ย โอ้โยโอ้โยนี่นี่นี่เอ้ยผักหวานต้นผักหวานเจ้าค่ะเอ้ยโอ้ย ไม่ค่อยได้มาบ้านแกเพิ่งจะมา นี่ อันนี้ บ้านสาวดอยเขาเรียก ผักหวานอ่อนไอ้ต้นผักหวานผักนั่นแหละผักหวานบ้านนี่นี่นี่ เขาเรียกผักหวานบ้านกินได้นะตัวเนี้ยกินได้ นะน่าจะใช่คิดว่าใช่นะ มะยมเหรอไม่ใช่นะ ไม่ใช่มะยมผักหวานบ้าน ต้นขมิ้นก็เยอะ นี่หงอนไก่ยังไม่ออกดอก หงอนไก่ก็มี เอ๊ะอันนี้เขาเรียกอะไรอะอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยพี่น้องใครรู้จักมั่ง อะไรอะ ส่วนมากสาวดอยจะมีปัญหากับชื่อภาษากลางนะพี่น้องเอ้ยถ้าภาษาบ้านตัวเองอะรู้จัก นี่กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบหรือส้มกำปอส้มกำปอหรือส้มพอดีนั่นแหละ มันบ้านสาวดอยนี่จะมีกระเจี๊ยบกับส้มปล่อยเนี่ยที่เขาจะเรียกส้มพอดีหรือว่าส้มกำปอ นี่ มะแขวงขม มะแขวงขมหรือเรียกอีกอย่างว่ามะแว้งนั่นเองเนาะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่มะแว้งไหม แม่นบอกค่ะ เรียกมะแว้งบอกค่ะ บ้านสาวดอยก็เรียกมะแขวงขม นี่เอามาแกงเวลาต้มปลานะพี่น้องเอ้ยต้มยำปลาใส่อร่อยเด้อ สาวดอยก็ชอบกินนะขมประมาณเนี้ย ยกเว้นขมฟ้าทลายโจรกระเพาะสาวดอยไม่ไหว นี่กะเพราบ้านป้าเปรม นี่ค่ะกะเพราดำค่ะกะเพราดำเป็นยาสมุนไพรทั้งนั้น แถวบ้านสาวดอยเวลาเด็กมันเป็นไข้ตัวร้อนนะจะมีใบหูเสือกะเพราดำ กะเพราขาว แล้วก็มีใบอะไรอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆหูเสือแต่ไม่ใช่หูเสือนั่นแหละเอามาบีบบีบบีบใส่น้ำแล้วก็เอามา เช็ดตัวให้เด็ก ไข้มันจะลดไว วันนี้พามาเลาะ เพื่อนบ้าน พามาเลาะชม คุ้มของเพื่อนบ้านนะห่างออกมาอีกประมาณ5หลัง เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่หรอกแต่เรามันเลาะโอ้มีอะไรเว้ยชะอมชะอม โอ้ยชะอมแกมีเว้ยมาแอบอยู่ตรงนี้เองไม่เคยมาสักทีนะ มาอยู่แต่วันนั้นเรามาเดี๋ยววันหลังก่อนวันหลังค่อยมาเก็บ เดี๋ยวจะบอกแกไว้ก่อน นี่ต้นมะกรูดก็มีอีกตรงนี้นะอุ้ยปะเปรม ขิงก็มีค่ะขิงนี่ขิงมีทุกที่เลยอู้เดี๋ยวจะ พอดีบ้านสาวดอยเขาก็มีปลูกเนาะ ตอนนี้แกมาปลูกอะไรพันพริกพันอะไรไว้ในกะละมังนี่เจ้าของบ้านไม่อยู่ โอ้แกถอนอะไรทิ้งอ่ะโอ้ยลิ้นมังกรนะเนี่ย แล้วทำไมแกถอนทิ้งอย่างนี้ล่ะป้าโอ้ยดูเหี่ยวแห้งหมดละ โอ้แกถอนทิ้งอ่ะนี่แหละ พี่น้องเอ้ยคนบ้านนอกเนาะ เขาไม่รู้ค่าเขาคนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะ โอ้ยเสียดายโอ้ยอันนี้รากยังอยู่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวดอยเอากลับไปปลูกไม่เป็นไรมันน่าจะขึ้นอยู่ เพราะว่ารากมันยังอยู่นะเสียดายเนาะโอ้ยดู เดี๋ยวเราตัดเอา เนาะรากมันยังอยู่นะมันยังไม่ตายนะพอดีฝนตกลงมาใส่มันพอดีด้วยโอ้ แต่ว่าโยนทิ้งไปเถอะ ทำไมนี่ เพิ่งจะมา <laughs> หันมาเจอนี่ เป็นดงเลยค่ะดง ใช่ไหมใช่ไหมพี่น้องใช่ลิ้นมังกรไหมคะ ช่วยดูหน่อย เนี่ยใบด่างด้วยนะ เดี๋ยววันนี้แหละเดี๋ยวจะถอนเอาตรงนี้แหละเดี๋ยวจะถอนเอาของแกไป เจ้าของบ้านไม่อยู่แต่ดูจากลักษณะการที่แกถอนทิ้งแกไม่หวงหรอกเชื่อเถอะ เพื่อนบ้านสาวดอยสาวดอยรู้จักดี เดี๋ยวจะขอหน่อยเด้อป้าเอ้ย อึบ อึบ โอ้ยวาย หักสะและ โอ้เอาไงดีอะ เอาไงดีพี่น้อง นี่ป้าเด้อป้าเด้อขอหนึ่งหัวเด้อป้าเอ้ย โอ้เอาไงดีอะ มือนี่ไม่ค่อยถนัดซะด้วยนี่ เอาต้นเล็กๆดีกว่า นะ ขาดอีกละโอ้ยปล่อยให้มันขึ้นใหม่เถอะ เอ๊ะเอาไงดีเอาไงดีพี่น้องเอาไงดี ไอเราจะมาเอาของเพื่อนบ้านเขาไม่อยู่นี่มัน จริงๆแล้วเขาไม่หวงหรอก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เขาไม่หวงนะเขาไม่หวงนะ อุ้ย อุ้ยนี่ได้แล้วหนึ่งต้น เอาอีกเอาอีก นี่อยากได้ต้นนี้นะใบมันด่างๆสวยด้วยเนาะกำลังใบมันยังไม่ทันแก่นี่โอ้อันนี้ถอนง่ายเฮ้ย เอาละเอาละ นี่ สองต้นนะสองต้น เอาอีกเอาอีก เอ๊ะทำไมมันมีสองสีแล้วพี่น้องฮะ เพื่อนๆดูซิทำไมมันมีเขียวแก่กับเขียวอ่อนแล้วหรือว่ามัน ถ้ามันแก่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้ามันยังไม่แก่มันจะไม่เป็นหรือว่ามันเฉพาะว่าอันนี้มันด่าง มันด่างกับไม่ด่างมันจะแยกกันเหรอหรือว่ายังไงคะ เดี๋ยวถ้าใครมีความรู้ตรงนี้ ช่วยมาบอกสาวดอยด้วยเด้อ ไม่ สามต้นนะสามต้นนะ เพื่อนบ้านเขาไม่หวงหรอกเจ้าของบ้านไม่อยู่แต่รู้ว่าเขาไม่หวงเพราะสังเกตจากที่เขาถอนทิ้งนะ นี่เดี๋ยวเราจะถอนเอาแต่ที่มันสวยๆเนี่ย ไอ้เขียวๆนี่ก็ เอ๊ะรู้สึกว่าตัวนี้มันเอ้ยหายแล้วพี่น้องเอ้ยไปทำของเขาเสียเลยทีนี้ ไม่เป็นไรหรอกมีอีกเยอะ รู้สึกว่าเขาจะถอนทิ้งนะ เอาละค่ะ เอาแค่นี้ก็พอ เยอะไปก็ไม่ดีเนาะมันรก นี่ประมาณนี้ นี่ โอ้ได้ละได้ละ เดี๋ยวต้องขอบอก จะบอกไว้ในคลิปนี้นะ ถ้าส่งไปรษณีย์สาวดอยไม่รู้ว่ามันจะส่งได้หรือเปล่า แต่สาวดอยเชื่อว่า ต้องมีคนอยากได้แน่ๆเลยเนี่ย ถ้าใครอยากได้ก็ ทักมาได้นะคือถ้าส่งไปรษณีย์ก็ต้องตัดเหลือแต่รากนี่ไปเนาะ ไปทีนี้เราได้แล้วเราก็กลับบ้านกัน ขอบคุณอนุโมทนาเด้อป้าเปรมเอ้ยถึงป้าเปรมจะไม่อยู่ ป้าเปรมก็รู้เนาะนี่ อันนี้บ้านป้าปุ๊ก นี่ ใครรู้จักนี่ดอกอะไรเอ่ย ดอกซ่อนกลิ่นนะคะนี่ดอกซ่อนกลิ่นนี่ปลูกกันนี่ละนะ อันนี้เป็นอะไรแมงลักเห็นไหม อันนี้ก็ผักชีใบเลื่อย อันนี้ก็ต้นบุกเบื่อ แม่น้ำไม้ นี่เห็นไหมผักหวานจ้ะผักหวานเข้ามาปลูก เดี๋ยวนี้ของป่าเขาเอามาไว้ในบ้านหมดแล้วพี่น้องเอ้ยอยากกินอะไรของป่าไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วข้างบ้าน แถวบ้านข้างบ้านเห็นไหม นี่ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว <laughs> นี่ดอกมะลิก็มี เฮ้ยนี่ อันนี้ก็ของน้าสาว ดอกเข็มสีชมพู นี่ดอกซอมพอหรือหางนกยุง นี่ นี่แวะมาถามน้าเขยน้าเขยบอกเขาเรียกว่านงูนะว่านงู มันก็ไม่รู้อ่ะ นี่ก็เลาะมาตามบ้านของน้าสาว โอ้ยนี่ เห็นไหมผักชะอมป่าชะอมบ้าน โอ้เดี๋ยวไป กลับบ้านกันเดี๋ยวไปนั่งทอผ้ากันต่อพี่น้องเอ้ย เนาะ ได้เวลากลับบ้านเรากันเถอะ เลาะมาตามบ้านตามช่องของเพื่อนบ้าน ป้าลีจองลาโบ โอ้รอบนี่ กลับมา ภาพอาจจะไม่นิ่งนะ นี่ เสียงรถเสียงเรือเต็ม กลับมา เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ตัดต่อตัดตอน <laughs> เดี๋ยวนี้เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนปิ้วนี่กลับมาถึงบ้านเราละ นี่ใบ สวยนะเขาเรียกว่านงูค่ะพี่น้องอุ้ยสมชื่อจริงๆนะลายเหมือนงูจริงด้วยเนาะ ว่านงูว่านลายงูนั่นแหละมั้ง นี่กลับมาบ้านสาวดอยแล้วเด้อ อ้าว มะนาวลูกนี้มันหล่นตั้งแต่ตอนไหนล่ะอุ้ย นะ มีอีกลูกนึง มีอีกหนึ่งลูกนะ สองต้นนี้ ต้นนี้ไม่ได้ปลูกมันขึ้นเองเมล็ดมันขึ้นเอง แต่ต้นนี้สาวดอยปลูกนะ แล้วมาอยู่ตรงข้างบ้านด้วยโอ้ย นี่ใบพลูของแม่ ข่าก็มีเห็นไหมแม่ชอบกินหมาก แม่กินหมากแม่ก็เลยปลูกพลูไว้ สำหรับคลิปนี้ขอปิดท้ายคลิปด้วยนี่แพงโพยสีแดงหรือสีม่วงนะคะแม่สวยสวยๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่ คอยมารับชมติดตามคลิปของสาวดอยสตอรี่นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีสุขกุคนเนอเจ้า